สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำใบเหลียงต้มกะทิกุ้งใส่ยอดมะพร้าวอ่อนกันค่ะ เมนูวันนี้แม่ผึ้งจะใช้ใบเหลียงหนึ่งกำนะคะ เป็นผักที่อุดมไปด้วยวิตามินเกลือแร่แล้วก็กากใยสูงมากๆเลยค่ะ หอมแดงสี่หัว กระเทียม สองถึงสาม กลีบ กุ้งสามตัวค่ะ ส่วนกะทิจะใช้เป็นกะทิกล่องเล็กหนึ่งกล่อง ทีเด็ดในวันนี้แม่ผึ้งจะใส่ยอดมะพร้าวอ่อนลงไปด้วย เพิ่มความหวานหอมอร่อยกรอบ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ แม่ผึ้งใส่น้ำลงไปหนึ่งแก้ว ตามด้วยกระเทียมแล้วก็หอมแดงนะคะ จากนั้นแม่ผึ้งจะแบ่งใส่กะทิลงไปครึ่งหนึ่งก่อน ใส่กะปิลงไปเล็กน้อยหนึ่งช้อนชา หรือจะใส่น้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ ปรุงรสด้วยเกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูที่ปรุงน้อยแต่ได้รสอร่อยนะคะ หอมหวานกลมกล่อมจากธรรมชาติเลย ต่อมาก็ใส่น้ำตาลลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นี่ค่ะเราก็จะได้ต้มกะทินะคะกลิ่นหอมละมุนน่าทานแบบนี้เลยค่ะ พอกะทิเดือดก็ให้นำใบเหลียงใส่ลงไปได้เลย ตามด้วยยอดมะพร้าวอ่อนกรุบๆ นี่ค่ะน่าทานมากๆเลยจ้า แม่ผึ้งจะใส่กะทิที่เหลือลงไปให้หมดเลย จะมีรสชาติที่อร่อยเข้มข้น รสชาติของเมนูนี้จะมีความหวานละมุน แล้วก็มีความหอมกลมกล่อมของสมุนไพรแล้วก็กะปิค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เมื่อกะทิเดือดจัดๆ ก็ให้นำกุ้งใส่ลงไปเลยค่ะ จะได้ไม่คาว กลิ่นหอมหอมนี่นะคะ กุ้งก็เด้งน่าทานมากๆเลย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใบเหลียงต้มกะทิกุ้งแสนอร่อย เมนูนี้ปรุงน้อยอร่อยมาก สดร้อนๆ อร่อยเพลินมากๆเลยจ้ะ ถ้าใครชอบทานใบเหลียงห้ามพลาดเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูอร่อยแนะนำจากครัวแม่ผึ้งเลยค่ะ ทุกท่านดูคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามครัวแม่ผึ้งนะคะ แล้วเรามาทำเมนูอร่อยๆง่ายๆด้วยกันทุกวันเลยค่ะ